รัฐกะเหรี่ยงถึงเวลารวมทีมลุยหลังกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA จับมือกับกะเหรี่ยง KNDO ลุยตอบโต้ทหารเมียนมาผนึกกำลังกับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ปะทะกันต่อเนื่องนานกว่า สอง วันติดต่อกัน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำคัญพบว่ากองทัพเมียนมาได้มีการยิงจรวด อาร์ พี จี ข้ามมาตกในฝั่งไทยหนึ่งลูก บริเวณใกล้จุดที่ชาวเมียนมาและชาวกะเหรี่ยงลี้ภัยสู้รบเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้สมรภูมิชายแดนจังหวัดเมียวดีของเมียนมายังขยายพื้นที่ไปถึงอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก เมื่อกองกำลัง พี ดี เอฟ โดดเข้ามาร่วมลุยในสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงในครั้งนี้ด้วย ขณะที่สมรภูมิด้านสารวินตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่มีการปะทะต่อเนื่องมาครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะแบบเด็ดขาด ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับทหารกองทัพเมียนมากำลังมีการปะทะกันอย่างหนักกับทหารกะเหรี่ยง DKBA กลุ่มอิสระของพันเอกจอแต โดยมีการยิงอาวุธปืนคอขนาด หกสิบ มิลลิเมตร และอาวุธหลากหลายชนิด ขณะที่ทางฝ่ายทหารเมียนมาได้มีการใช้ปืน อาร์ พี จี ยิงเข้ามาในเขตฝั่งไทย ลงในบริเวณใกล้กับจุดที่ผู้ลี้ภัยกว่า สี่ร้อย คน อาศัยอยู่ที่คอกวัว บริเวณใกล้กับเกาะมะนาว บ้านแม่โกนเกณฑ์ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยกระสุนได้เกิดระเบิดขึ้นแต่โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เจ้าที่ฝ่ายไทย ซึ่งมีทั้งทหารและฝ่ายปกครอง รวมถึงผู้ลี้ภัยต่างต้องแตกตื่น หลบกระสุน อาร์ พี จี กันจ้าละวัน ล่าสุดมีผู้ลี้ภัยเข้ามาเพิ่มอีก สามสิบเอ็ด คน ขณะที่มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเจ้าที่ยังไม่มีการย้ายผู้ลี้ภัยไปยังจุดที่ปลอดภัย ห่างไกลจากรัศมีการปะทะ ซึ่งขณะนี้ยังคงอยู่บริเวณคอกวัวของชาวบ้าน ใกล้กับแม่น้ำเมยการสู้รบครั้งนี้ฝ่ายเมียนมาได้ใช้อาวุธปืนคอ ยิงสนับสนุนจากฐานอาวุธหนัก บริเวณบ้านเลเกตอ ห่างจากบ้านผาลูโพ จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา โดยกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ได้ร่วมกับทหารฝ่าย DKBA ในการโจมตีทหารเมียนมา และล่าสุดฝ่ายกะเหรี่ยง DKBA ได้ปล่อยตัวตำรวจและเจ้าหน้าที่ของเมียนมารวม สี่ คน โดยไม่ได้มีการทำอันตรายใดๆ ซึ่งเป็นชนวนเหตุในการปะทะกันในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานเกิดการปะทะระหว่างทหารเมียนมาและกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA ในพื้นที่ฝั่งเมียนมาใกล้ช่องทางแนวชายแดนไทยเมียนมาบ้านแม่กองคีอำเภออุ้มผางจังหวัดตากส่งผลให้ชาวบ้านกะเหรี่ยงและชาวเมียนมาหนีการสู้รบเข้ามาหลบภัยในพื้นที่ฝั่งไทยที่บ้านแม่กองคีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุ้มผางตชด.และทหารหน่วยสาธารณสุขเข้ามาตรวจคัดกรองผู้ลี้ภัยการสู้รบตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ขณะที่กองกำลัง KNDO ของพลโทเนอร์ดาเมียผู้บัญชาการกองทัพกะเหรี่ยง KNDO ส่งกำลังประมาณ ห้าถึงสิบ นายพร้อมอาวุธปืนเล็กเครื่องยิงขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรเข้าโจมตีทำลายสถานที่ราชการของเมียนมาในพื้นที่อำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงห่างจากลำห้วยวาเล่ตำบลวาเล่อำเภอพบพระประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรจำนวน สอง จุด คือสถานีตำรวจอำเภอวาเล่ใหม่และจุดช่างก่อสร้างทางซึ่งมีการเผาทำลายรถและเครื่องจักรก่อสร้างทางเสียหาย สำหรับราษฎรไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระ ยังคงได้ยินเสียงปืนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งส่วนใหญ่เป็นฝั่งเมียนมายิงจากฐานเลเกตอ ซึ่งห่างจากฝ่ายกะเหรี่ยงตรงข้ามบ้านแม่กลเกณฑ์ประมาณเกือบสองกิโลเมตร ส่วนสถานการณ์การสู้รบริมแม่น้ำสารวินฝั่งเมียนมาตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนสงบมาหลายวันแล้ว ผู้หนีภัยจากการสู้รบทยอยกลับบ้านเหลืออยู่เพียง สองร้อยห้าสิบห้า คน ขณะที่ทหารจากกรมทหารราบที่เจ็ด กรมทหารพรานเฉพาะกิจที่ สามสิบหก ยังคงให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าไม่มีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกำลังกะเหรี่ยงกลุ่ม KNU และ KNLA ด้านฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่เสลียงและอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมา และยังไม่มีการปฏิบัติการทางอากาศในฝั่งเมียนมารวมวันนี้เป็นเวลา สามสิบสาม วัน ซึ่งจนถึงขณะนี้ผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาได้เดินทางกลับอย่างต่อเนื่อง